สวัสดีจ้า พามาชมบรรยากาศสวยๆ งามโพดเว้ย เก็บเอาจักหน่อยก่อน มันก็เฒ่า เฒ่าเร็วๆ เด้ ค่ะ มันสิออกดอกแล้วจั่งซี้ มันก็สิเฒ่าแล้วก็สิเหนียวเด้ กินบ่ได้เด้บัดนี้ แข้วบ่ดีอะ มีแฮงเคี้ยวมันเด้ ส่ำนี้กำลังดี ตอนนี้บ่อายแล้วพี่น้อง <laughs> ความอยาก เก็บจั่งซี้มันกลิ่นมันสิคล้ายกับไอ้ต้นหอมนะ เก็บไปเก็บไปก็สิแสบหูแสบตาเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นตระกูลเดียวกันกับไอ้พวกอันหอม พวกผักแป้น พวกหยังซี้นะ คนมองก็ซ่างเด้ บ่ได้สนใจเด้ <laughs> จากแรกๆ ว่าอายๆ เด้ อยากอายบ่กล้าเก็บพะนะว่า วันนี้เห็นมันงามหลายอะ ความอายหายหมดเลย เนี่ยก็สิเก็บกินทุกปีแหละ เก็บอยู่ป่านี่ล่ะ ถนนเส้นนี้ล่ะ คันเขาถามว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินก็ว่าเอาไปเฮ็ดกิมจิแหล้ว ฝรั่งเขาก็จะถามเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ฮู้แล้วว่ามันกินได้ แต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังกินนะ ฝรั่งเขาจะเอาไปเฮ็ดไอ้นั่นนะ เฮ็ดซุป เฮ็ดซุปมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ มันก็บ่คือเอาไปดองแล้ว แล้วก็ว่าเอาไปเฮ็ดกิมจิ กิมจิคือจั่งอาหารเกาหลีนั่นล่ะ ว่าจั่งซี้ แล้วก็จะมาถามว่านั่นเฮ็ดจั่งใดเด้ <laughs> บอกไปเขาก็บ่เฮ็ดนำเฮาดอก ทางพุ้นก็มีเด้ ทางพี้ก็แม่นเด้ พุ้น อยู่ข้างในพุ้นเป็นกอๆ อยู่พุ้น แต่กองามๆ คือว่าผักอันนี้มันก็สิกินได้อยู่บ่ ต้นอวบ อวบดีดี ต้นอวบต้นงามคักนี่นะ เห็นไหม เบิ่งกอนั่น พุ้น กอนั่นให้งาม ปีนี้คือขึ้นเร็วแท้บุนี่ หมุนโคกหมุนป่าแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ หาอยู่หากินไปซั่นแหละ คนไทยเฮาอยู่ไสก็หาอยู่หากินนะพี่น้อง ขี้คร้านหมุนข้างในพุ้น ข้างในมันก็หลายอยู่พุ้น ขบวนเข้าไปเพราะว่ามันเป็นหนามเนาะ พี่น้อยก็ย้านหนามปัก อุปสรรคก็หลาย ความอายบ่มีแล้ว ความอาย บัดนี้มีแต่อุปสรรคแล้วบัดนี้
Zie je slangen?
Ja, is slang.
Wat?
Ja. <laughs> Nee. Weet niet hoe noem je in Nederland?
Wat? Een slang?
Nee,
Oh,
deze.
Look zonder look of zo?
Oh ja, ja, die, zoiets.
Zoiets, ja.
Ja.
Oké.
Ja, eten jullie ook toch?
Ja, ça va. Ja.
Wat? Maar <laughs> โอ้ย ฝรั่งก็อยากฮู้อยากเห็นอีกละ แล้วจอดรถถามอีกหน่อย เดี๋ยวเจไปเก็บอันป่านั่นจักหน่อยกันพี่น้อง ถือกล้องไปก็คือสิบ่ได้ หนามมันสิตำ พ้อกันแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อยถ่ายเบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อ พี่น้อยจิหมุนเอาจักหน่อยก่อน แล้วก็สิกลับบ้านแล้ว มันสิค่ำแล้ว